แค่นกบินเฉยๆปกติ แต่ว่า พอมันเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้เราก็สังเกตยากครับ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตใดหลงเหลืออยู่เลยมั้งนี่การที่จะทำแบบนั้นยุทธวิธีแบบนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยแบตเตอรี่เยอะแต่ว่าเนี่ยสนามไว้แค่สามก้อนมันหมดไปแล้วสองก้อนลืมชาร์จเมื่อคืนไงมันเหลือก้อนสุดท้ายที่ซันบินอยู่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือมาเดี๋ยวขอดูก่อนนะเหลือมาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าบินเจาะเนี่ยไม่ทันการแน่ซันต้องเลือกระหว่างหนึ่งเราบินเจาะสอง เราบินแบบสุ่มกว้างๆไปเลยแล้วรอให้มันออกมา ถ้าบินเจาะเนี่ยเวลามันออกมาเราไม่เห็นแน่ๆแหละ แต่ถ้าบินแบบสุ่มโอเคมันยังมีโอกาสเห็นอยู่ เอายังไงดี และเขาพยายามบอกให้เข้ามาเข้ามาทำส่งสัญญาณมือมันเป็นภาษากายของเขาซันก็เดาทางเขาไม่ถูกเหมือนกันครับผู้ชม เนี่ยฮะ อ่ะเราลองเอาโดรนลงมาก่อนแล้วเห็นแนวต้นไม้เห็นแนวทางเห็นนาเฮ้ยคุณผู้ชมเราเจอ Skibidi เนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเป็น Skibidi เวอร์ชันที่มันปิดตานี่หว่ามันเป็น Skibidi ที่มันไม่ควรทีวีแมนนี่หว่า เฮ้ย นี่ตะกี้ เจอ Skibidi ครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว